PTT Global Chemical ได้กำหนดแผนการดำเนินงานเพื่อรักษาการเป็นองค์กรต้นแบบด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน ในไตรมาสที่ 1 ของปี 2557 ประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับในระดับโลกได้แก่ 1. GRI หรือ Global Reporting Initiatives การจัดทำรายงานการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามกรอบการรายงานฉบับใหม่ที่เข้มข้นมากขึ้น 2. United Nations Global Compact ที่ระดับสูงสุด และเป็นบริษัทแรกที่ได้รับการรับรองในประเทศไทย 3. Carbon Neutral ได้รับการรับรองการปล่อยคาร์บอนสุทธิในรายงานของบริษัทเป็นศูนย์ โดย Thailand Greenhouse Gas Organization GRI คืออะไร GRI หรือ Global Reporting Initiatives คือกรอบที่ระบุให้บริษัทรายงานกิจกรรมในทุกๆด้านของบริษัทเพื่อให้เกิดความโปร่งใส ในรายงานการพัฒนาอย่างยั่งยืนของบริษัทประจำปี 2556 ได้ดำเนินการตามกรอบใหม่ G4 ที่มีความเข้มข้นมากขึ้น และได้รับการรับรองเป็นต้นแบบผู้นำของโลกจัดทำรายงานตามเกณฑ์ใหม่ การได้รับการตรวจประเมิน และรับรองด้านความโปร่งใสในการดำเนินงานขององค์กรทุกๆด้าน ส่งผลต่อการทำธุรกิจและการลงทุน 2. UNGC องค์การระหว่างประเทศว่าด้วยมาตรฐานความรับผิดชอบต่อสังคม ได้ออกกฎบัตรองค์การสหประชาชาติ 10 ข้อสำหรับระดับ Active Level และ 21 ข้อสำหรับระดับ Advanced Level สำหรับ PTTGC ได้ปฏิบัติตามกฎบัตรเป็นเวลากว่า 4 ปี และได้รับการรับรองที่ระดับสูงสุด Advanced Level เป็นรายแรกของประเทศไทย 3. Carbon Neutral ด้วยความคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม รายงานการพัฒนาอย่างยั่งยืนยังได้รับการรับรองเครื่องหมาย Carbon Neutral สัญลักษณ์แห่งความเหนือกว่าสิ่งแวดล้อม จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก บริษัทได้ดำเนินการชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ที่เกิดจากการจัดทำรายงานประจำปี และรายงานการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปี 2556 จนเป็นศูนย์ เพื่อความมุ่งมั่นที่จะก้าวหน้าทางด้านความยั่งยืนต่อไป